ตามชื่อคลิปเลยครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยทำช่องการเงินการลงทุนมาเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควรนะ แล้วก็ผู้ติดตามผมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อายุประมาณสัก สิบแปด เนี่ย ซึ่งปัญหาของคนกลุ่มนี้คือเขารู้นะครับว่าจะต้องลงทุน แต่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยมาลงทุนดี วันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะมาแนะนำหนึ่งในอาชีพที่ผมทำตอนที่ผมยังเรียนอยู่นะครับ เรียนตั้งแต่ตอนช่วงจบม หก เนี่ยผมก็เริ่มทำอาชีพนี้เลย แล้วก็ทำเงินได้ค่อนข้างดีนะครับ อาชีพนี้นั่นก็คืออาชีพติวเตอร์ตามโต๊ะนั่นเองครับ เกริ่นก่อนนะครับผมเริ่มทำอาชีพเป็นติวเตอร์ตามโต๊ะเนี่ยช่วงประมาณจบม หก เนาะก็คือพอคะแนนสอบเข้ามหาลัยออกปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มเป็นติวเตอร์เลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครมาบอกนะครับว่าคุณควรจะทำยังไงบ้าง เช่นแบบต้องเริ่มจากตรงไหน เริ่มทำเอกสารยังไง หรือว่าแบบจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ไหม ไม่มีใครมาบอกนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นวิธีในการหาเงินหรือว่าเป็นเป็นวิธีในการประกอบอาชีพครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกเนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างคู่แข่งให้ตัวเองถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมก็เรียนจบมาแล้ว แล้วก็หาเงินด้วยอาชีพอื่นแล้ว ไม่ได้มานั่งเป็นติวเตอร์ตามโต๊ะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากที่จะสร้างคลิปดีๆสักคลิปหนึ่งออกมา เพื่อที่จะให้น้องๆที่กำลังสนใจอาอยากเป็นติวเตอร์ หรือว่ากำลังหาเงินเพื่อเลี้ยงดูตัวเองเนี่ยมามีจุดเริ่มต้นที่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ step แรกนะครับก่อนที่จะเริ่มคือคุณต้องเลือกวิชาที่จะติวก่อนครับ เพราะว่าแต่ละวิชาเนี่ยที่เราจะไปสอนเนี่ยผมบอกเลยว่าหาเงินได้ดีไม่เท่ากัน แล้วก็หาลูกค้าหรือว่าหานักเรียนเนี่ยได้ดีไม่เท่ากันด้วย ผมจะไม่คอมเมนต์ถึงวิชาอื่นๆนะครับ แต่ผมจะให้ สอง วิชาที่ผมให้เป็น S tier นะครับ หรือว่าวิชาที่ดีที่สุดสำหรับการเลือกเป็นติวเตอร์นะครับ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็เลขครับ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า สอง วิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญมากๆในการสอบเข้ามหาลัยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้าคณะใดก็ตามนะครับ อย่างเช่น ยิ่งวิชาอ่ายิ่งคณะบัญชีเนี่ยคือใช้คะแนนเลขกับอังกฤษเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือวิชาอื่นแทบไม่มีผลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณเลือกได้นะครับ เลือกที่จะสอนได้ ผมแนะนำให้เลือกไม่อังกฤษก็เลขครับสองวิชานี้สำหรับผมให้เป็น S tier โอเค มันก็จะมีคำถามนะครับว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าผมถนัดสายวิทย์ล่ะ เป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ หรือว่าจะเป็นวิชารอง เช่น ไทยสังคม เป็นติวเตอร์ไม่ได้หรอ เป็นได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องเห็นภาพอย่างนี้ คืออังกฤษกับเลขเนี่ย ไม่ว่าใครจะสอบเข้าคณะไหนเนี่ย ก็ต้องใช้หมด เพราะฉะนั้นแล้ว demand หรือว่าความต้องการของตลาดมันเยอะมากนะครับ แต่วิชาวิทย์เนี่ย คณะที่ใช้เนี่ยอาจจะมีไม่เยอะมาก ก็ต้องเป็นสายวิทย์ถูกไหมครับ เช่น วิศวะ แพทย์ อาจจะเป็นสาย เคมี สายชีวะ biology อะไรพวกนี้ไปเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเท่า สอง วิชาอังกฤษกับเลข เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณ เริ่มสอนแล้วจะหานักเรียนเข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะทำได้ยากกว่า หาได้ยากกว่า แล้วด้วยความที่มันเป็นวิชาที่ไม่ได้สำคัญเท่า สอง วิชานั้น ผมอันนี้ไม่เอาดราม่านะครับ แต่ว่าดูตามความเป็นจริงนะ อย่างเช่น ไทยกับสังคม ตอนผมสอบเข้าธรรมศาสตร์บัญชีเนี่ย คือ น้ำหนักของไทยสังคมเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับแค่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นซึ่ง เด็กมันมีเวลาจำกัดนะครับแล้วก็มีเงินจำกัดด้วยมันเป็นทรัพยากรที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพยากรที่จำกัดของเขาเนี่ยเขาจะต้องลงทุนกับวิชาที่ได้คะแนนหรือว่าทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสสอบติดมากที่สุดซึ่งก็คือเลขกับอังกฤษนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาสอนไทยสังคมเนี่ยมันสอนได้ข้อดีเนี่ยคือติวเตอร์ในสนามนี้เนี่ยมันน้อยแต่ค่าตัวของคุณเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับสองวิชานั้นครับ step ที่สองนะครับคือการเลือกสนามสอบครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถึงแม้ผมอย่างผมเนี่ยเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสอนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับเช่นของผมเนี่ยเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษเพื่อสอบสนามเข้ามหาวิทยาลัยอ่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษเพื่อสอบเข้าประถมหนึ่งก็ได้เหมือนกันซึ่งโรงเรียนประถมดังๆที่การแข่งขันสูงๆเยอะๆเนี่ยก็มีนะครับเช่นสาธิตเกษตรสาธิตอะไรล่ะ เยอะแยะมากมายนะครับโรงเรียนชั้นนำอย่างเช่นสมัยผมเนี่ยก็ต้องไป แต่ว่าประถมเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยรู้มากนะสมมติว่าเป็นเรื่องสอบเข้ามัธยมเนี่ยอาจจะเริ่มรู้แล้วอย่างเช่นของผมเนี่ยต้องไปเรียนสอบเข้าหอวังนะครับอาจจะเป็นสาธิตอะไรล่ะปทุมวันไม่รู้มันเหมือนกันนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตอนมัธยมนะครับหรือว่าจะเป็นสนามพิเศษก็ได้นะอย่างเช่น สอวนสสวท โอลิมปิกอะไรแบบนี้ซึ่งก็แล้วแต่ว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยมัน match หรือว่าเราเนี่ยเหมาะกับการสอนสนามสอบไหนนะครับซึ่งผมเนี่ยเลือกเป็นสนามสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพราะว่าผมทำคะแนนได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวนี้มีผู้ต่อด้วย ทีนี้เนี่ย ผมก็จะมาบอก trick น้อยๆนะครับว่าแต่ละสนามสอบเนี่ย หาเงินได้ไม่เท่ากันอ่าอย่างเช่นของผมเนี่ยสอบอาสอนเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ถือว่าได้เงินในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เท่าของเพื่อนผมนะครับของเพื่อนผมเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสนามที่หาเงินได้เยอะที่สุดนะครับก็คือ ติวภาษาอังกฤษเพื่อสอบเข้าสนาม เอส เอ ที หรือว่าสอบเข้ามหาลัยอินเตอร์นะครับเพราะว่าสนามนี้เนี่ย การแข่งขันเนี่ยสูงมากนะครับแล้วคือแต่ละคนที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยคือเข้ามหาลัยอินเตอร์เนี่ยค่าเทอมมันแพงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติวเตอร์เนี่ยก็กล้าที่จะเรียกแพงด้วยนะครับอย่างเช่นผมเคยทำ research เนี่ยบางที่เก็บกันหลักแสนก็มีเหมือนกันของเพื่อนผมเนี่ย ติวเด็กเดือนหนึ่งเนี่ย เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอินเตอร์เนี่ย peak ๆนะครับประมาณสักเดือนละห้าหกหมื่นก็ทำได้แบบ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตกใจอะไรแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องได้เนี่ยคือภาษาอังกฤษคุณต้องแน่นหรือว่าสามารถพูดได้แบบ native เลยนะครับอย่างเช่นแบบ เอ่อคุณสามารถสอนเลขเป็นภาษาอังกฤษได้หรือว่าคุณสามารถ อ่า conversation กับเด็กเป็นภาษาอังกฤษได้เลยเพราะว่า ด้วยข้อสอบทั้งเลขและภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยมันเป็น pure อังกฤษหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณ ได้อังกฤษแบบงูงูปลาปลาอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเด็กจะไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก็จะไม่จ้างคุณสอนต่อนะครับ จุดที่สามครับคือการสร้างโปรไฟล์ครับ จุดนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปสอนบางคนเนี่ยเพื่อสอบเข้ามหาลัย แต่ว่าเรายังทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันจะมีใครมาเรียนกับเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงตอนที่เราสอบเข้าหรือว่าสอบเองเนี่ยควรที่จะทำคะแนนให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเอาคะแนนตรงนั้นอะมาเป็นความน่าเชื่อถือให้กับเราตอนที่เราจะสอนคนอื่นเนี่ยสอบเข้าเหมือนกันนั่นเองครับ ซึ่ง ผมจะบอกว่า คะแนนเนี่ยมันจะมีผลถึงระดับหนึ่งนะครับ เช่น อตอนผมสอบเข้าเนี่ยคะแนนภาษาอังกฤษของผมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า เต็ม หกสิบ นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับ ได้ประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับอีกคนหนึ่งเนี่ยได้คะแนนประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คือมากกว่าแค่ข้อเดียวเนี่ย อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะครับ หมายถึงว่าเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เลิกเรียนกับผม แล้วไปเรียนกับอีกคนหนึ่งเพราะว่าเขาได้คะแนนสอบเข้ามากกว่าผมหนึ่งข้ออะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่นะครับ แต่ว่า หลังจากที่คะแนนคุณสูงมากพอที่จะพิสูจได้ว่าเอ้ยคุณเนี่ยเก่งจริงคุณเนี่ยสอนได้นะครับ อย่างที่สามที่สำคัญเลยเนี่ยคือ บุคลิกครับ บุคลิกของคุณเนี่ยต้องดูน่าเชื่อถือนะครับ หรือว่าดูปลอดภัยคำว่าปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับการเป็นติวเตอร์นะครับ เพราะว่า น้องๆบางคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่เป็นผู้หญิงนะครับเขาจะให้ความสำคัญมากกับความดูน่าเชื่อถือแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะครับ เวลาเหมือนจะให้คนนี้ไปสอนเนี่ยเขารู้สึกไม่สบายใจที่จะไปเรียนกับคนนี้นะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยคือบุคลิกคุณน่ากลัวมากอะจนแบบ ผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่เขาก็เป็นห่วงว่าเอ้ยคุณจะไปทำอะไรลูกเขาหรือเปล่าทั้งๆที่คุณอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะครับ แต่ว่าบุคลิกหรือว่า first impression ของคุณอะมันไม่ได้จริงๆอะอันนี้ก็ต้องไปแก้นะครับ เพราะว่า คือถ้าพ่อแม่ไม่ให้ผ่านเด็กก็ อาจจะไม่เรียนกับคุณกัน step ที่สี่คือการโปรโมตตัวเองหรือว่าการทำ marketing นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตอนเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยผมใช้ ไอ จี เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ไอ จี ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เพราะว่าข้อดีของ ไอ จี เนี่ยคือตอนที่คุณเรียนมัธยมมาเนี่ยคุณจะมีน้องๆเนี่ยอาจจะที่รู้จักติดตามกันด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอคุณขึ้นมหาลัยมาอะไรเงี้ยก็จะสามารถโปรโมทในนั้น แล้วก็จะมีน้องๆม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยที่ติดตามคุณอยู่เนี่ยอาจจะมาเรียนกับคุณได้ อันนี้ก็จะค่อนข้างง่าย ที่สำคัญคือ ไอ จี มันฟรีนะครับ ทุกอย่างตอนนี้เนี่ยในการโปรโมทเนี่ยมันแทบจะฟรีหมดเลยนะ ที่แบบคุณไม่ต้องไปซื้อโฆษณา ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากนะทำสื่อเดี๋ยวนี้ก็โคตรง่ายนะครับ คือแบบใช้ TikTok ก็ได้ใช้ YouTube ก็ได้นะครับ ใช้ Twitter ก็ก็ Twitter นี่ก็ดีนะครับสำหรับการโปรโมทการเป็นติวเตอร์นะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกใช้ช่องทางไหน หรือใช้หมดทุกช่องทางเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำเป็นตอนนี้นะ ผมว่า Twitter แล้วก็ Twitter กับ TikTok เนี่ยผมว่าทำให้ไวรัลหรือว่าแบบสื่อสารให้กับคนทั่วๆไปเห็นเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ส่วน ไอ จี เนี่ยใช้เป็นโปรไฟล์คนสอนเนี่ยเวลาแบบน้องๆจะเข้ามาเช็คประวัติเราเนี่ย ไอ จี ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วน Facebook เนี่ยผมว่าไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีเด็กได้แล้วนะเดี๋ยวนี้อืมซึ่งตัวกราฟิกเนี่ยอ่ะบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยพี่ผมทำกราฟิกไม่เป็นผมทำรูปไม่เป็นเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหานะครับ คือไปเรียนนะครับใน YouTube เนี่ยมีสอนเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยผมไม่มี Canva ใช้เหมือนตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดใครใช้อยากอยากอยากทำกราฟิกเป็นเนี่ยไปใช้ Canva นะครับทำกราฟิกฟรีนะครับไม่ไม่ยากเลยนะครับ สมัยผมไม่มี Canva คือผมนั่งแต่งรูปทำโปสเตอร์ด้วย story ไอ จี ก็ทำได้นะครับ ซึ่งมันไม่ที่จะมันไม่จำเป็นที่จะต้องสวยขนาดนั้น มันขอแค่สื่อสารรู้เรื่องตรงประเด็นอ่ะบอกมาว่าแบบจะสอนอะไรโปรไฟล์อ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะราคาเท่าไหร่มีหน้าคนสอนก็จบแล้วนะครับ ประมาณนี้ไปศึกษาให้ดีๆนะครับ การทำ marketing อันนี้สำคัญมากๆนะ หลังจากที่เราทำ marketing ลงไปแล้วก็ไปรอเด็กที่จะมาสมัครเนี่ยเราก็มาทำ step ที่ ห้า รอนะครับก็คือการทำเอกสารนั่นเองครับ ซึ่งการทำเอกสารเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะถามว่าเอ๊ะสมัยนี้เนี่ย ไม่ต้องทำเอกสารแล้วได้ไหมแบบไปสอนตรงๆปากเปล่าได้ไหมถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมไม่ผมไม่แนะนำให้ไปตัวเปล่าๆนะเพราะว่า ผมว่าเอกสารเนี่ยมันอาจจะได้ใช้บ้างหรือว่าไม่ได้ใช้บ้างก็แล้วแต่นะแต่ว่า มันแสดงถึงความใส่ใจต่อตัวเด็กของเรานะครับ ว่าเออเนี่ยเอกสารเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่ามันทำให้น้องๆเนี่ยอาจจะเข้าใจเนื้อหาบางประเด็นเนี่ยได้ง่ายกว่าเดิม อาจจะเอกสารของเราเนี่ยไม่ต้องเป็นที่จะต้องเป็น text หรือว่าเป็นข้อความอย่างเดียวได้นะครับ อาจจะเป็นแค่รูปรูปหนึ่งที่ทำให้เด็กเรียนได้เข้าใจมากขึ้นก็ได้ครับ จุดประสงค์ของเอกสารไม่ได้เอามาโชว์ว่าฉลาดนะครับ เอามาทำให้เด็กเข้าใจเนื้อหามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนหัวครีเอทีฟเนี่ยอาจจะมาอธิบายคำศัพท์ด้วยหนังหรือว่าอธิบายคำศัพท์ด้วยรูปภาพอะไรเงี้ยแล้วทำให้เด็กสนุกแล้ว get มากขึ้นเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยคือ very good นะครับดีมากๆเลย ผมแนะนำให้ทำเอกสารเตรียมการสอนไปนะ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเป็นวิชาการเช่น grammar tense อ่ากฎ structure อะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำให้ ไม่นั่งคิดเอาเองนะครับ ผมแนะนำให้ไปนั่งดูติวเตอร์คนอื่น หรือว่าเอาเอกสารอื่นๆเนี่ยเอาหนังสือเล่มอื่นๆเนี่ยมาเป็น reference หรือว่ามาเป็นข้อมูลอ้างอิงในการทำเอกสารของเรานะครับ เพราะว่าเนื้อหาตรงส่วนนี้เนี่ยมัน sensitive ต่อเด็กนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสอนอะไรที่ผิดๆไปเนี่ยแล้วเด็กจำผิดๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คะแนนของเขาเนี่ยหายไป หรือว่าไปสอนคนอื่นแบบผิดๆต่ออีก แล้วคือมันแย่นะครับ คือ เราตั้งใจทำนิดนึงนะมันอาจจะใช้เวลาทำนิดนึงแต่ว่ามันก็ดีต่อชื่อเสียงเราเองด้วยแล้วก็ดีต่อตัวน้องๆเองด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะมีผิดบ้างแต่ผมเนี่ยขอให้ถูกต้องสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเอกสารเนี่ยควรจะถูกต้องนะครับอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันยากนะครับที่เราจะทำให้มัน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเราค่อยไปแก้ตอนที่เราสอนก็ได้พอเราสอนเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยไอไอตรงนี้เราน่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าเอ๊ะไอตรงนี้เราน่าจะเอกสารน่าจะผิดนะอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปแก้หน้างานซึ่งผมบอกตามตรงนะครับเด็กอะไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าคุณทำชีตมาแล้วแบบจะผิดนะครับขอแค่เรายอมรับผิดแล้วก็แก้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับผมว่าตัวเนี้ยดูดีกว่าเยอะเลย step ที่หกนะครับ step สุดท้ายก็คือการสอนนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะน้องๆส่วนใหญ่เขาก็จะนัดตามคาเฟ่นะครับสตาร์บัคตามที่นั่งในห้าง co-working space นะครับหรือว่าอาจจะเป็นโรงอาหารถ้าประหยัดหน่อยซึ่งโรงอาหารนี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยมันเสียงค่อนข้างดังนะครับแล้วก็บางทีเราก็เกรงใจคนที่จะมากินข้าวนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่อยากให้เราแค่สอนน้องอย่างเดียวนะครับคือให้น้องเนี่ยสอนเราด้วยนะครับว่าแบบเอ้ยการสอนของพี่เนี่ยมันแย่ตรงไหนดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เอาตรงนั้นเนี่ยมาปรับปรุงในการสอนกับน้องเขาครั้งต่อไปได้นะครับจะได้ happy ทั้งคู่เช่นน้องเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่สอนไวไปหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะบอกว่าเราสอนช้าไปก็ได้นะครับก็มีเหมือนกันก็ปรับความเข้าใจกันจะได้เก่งขึ้นด้วยไปถึงเราเนี่ยก็จะได้สอนเก่งขึ้นในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับส่วนเรื่องเงินเนี่ยผมไม่อยากให้เราโฟกัสมากในช่วงแรกนะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยมันคือการซ้อมมือกับการสร้างโปรไฟล์นะครับเพราะว่าเราเป็นแบบ ใครก็ไม่รู้ว่ามาสอนหนังสือค่าตัวเราก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปสักปีนึงเนี่ยเริ่มที่แบบลูกศิษย์รุ่นแรกของเราเริ่มสอบติดอ่าหรือว่าเริ่มมีการบอกต่อเนี่ยอันเนี้ยเด็กจะเริ่มเข้ามาหาคุณแบบคุณไม่มีเวลาสอนเองแล้วมากกว่านะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเก่งขึ้นมีชื่อเสียงขึ้นแล้วแบบได้น้องที่เป็นกรุ๊ปมาอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมเคยสอนเด็กเจ็ดคนอย่างเงี้ยแปลว่าคุณประหยัดเวลาไปเจ็ดเท่านะครับหาเงินได้มากกว่าเดิมเจ็ดเท่าอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเห็นตัวเงินที่เยอะมากขึ้นนะ ช่วงแรกเนี่ยอย่าเพิ่งโฟกัสเรื่องเงินนะครับผมแนะนำนะโฟกัสที่สอนนะครับสอนดีเด็ก happy เด็กมาเรียนต่อเงินตามเองนะครับคือเงินเนี่ยมันคือปลายทางนะครับต้นทางเนี่ยคือคุณสอนดีสอนดีเงินก็จะตามมาครับสุดท้ายเนี่ยก่อนจบนะผมฝากไว้สั้นๆนะคือ เวลาคุณเริ่มทำอาชีพนี้เนี่ยคุณจะต้องเจอเหตุการณ์ที่เป็นทางเลือกสองทางนะครับทางแรกคือ ทำแล้วได้เงินนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีกับตัวน้องเท่าไหร่ซึ่งผมจะไม่บอกนะครับว่าว่ามันคืออะไรแต่ว่าถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยอย่าเลือกนะครับกับอย่างที่สองเนี่ยคืออาจจะได้เงินไม่มากแต่ว่าทำให้เด็กได้ประโยชน์สูงสุดถ้าถ้าเลือกได้จริงๆนะครับขอให้เลือกอย่างหลังนะครับคือขอให้น้องเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดเป็นหลักนะครับเพราะว่า เราเนี่ยก็อยากให้สังคมเป็นสังคมที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรเริ่มเป็นคนที่ดีของสังคมก่อนนะ ถ้าเลือกได้นะ ผมขอเลยอย่าไอ้เงินเนี่ยไว้ที่หลังก็ได้นะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับว่าไอ้เงินที่หาได้เนี่ยไม่ต้องใช้หมดก็ได้นะ เก็บไว้ลงทุนบ้างนะครับ หรือว่ายิ่งลงทุนมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีเนาะไม่มีข้อเสียเลย แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะเด็กที่กำลังจะจบม หก ทุกคนนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดถูกใจให้กันด้วยนะครับ เป็นการสนับสนุนที่ง่ายแล้วก็ฟรีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ถูกส่งต่อให้กับเพื่อนคนอื่น จะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นต่อนะครับ ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ